สวัสดีครับ พบกับช่องจอจอวิเคราะห์บอล โปรแกรมบอลวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลือกคู่ที่น่าสนใจครับ มาวิเคราะห์ให้ท่านได้ฟัง สาม คู่ คู่แรกเป็นอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ด คู่ที่สองเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิล คู่ที่สามแอตเลติโกมาดริดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด จะมีสถิติความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเข้าไปฟังในคลิปเลยครับ คู่แรกครับเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันเวลา ยี่สิบนาฬิกา ราคาที่โต๊ะออกให้ครับอาร์เซนอลต่อลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูก นัดนี้ทั้งสองทีมครับต้องเปิดเกมบุกใส่กันแน่นอน เพราะว่าอาร์เซนอลต้องรักษาอันดับที่ สี่ ครับ เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนลีดยูไนเต็ดครับมีคะแนน ห่างจากโซนตกชั้นครับอยู่ สอง แต้มเท่านั้นเอง ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด วันนี้ก็ต้องเล่นเต็มที่ครับ ไม่มีมาตั้งรับ ต้องบุกใส่เพื่อ สาม คะแนนแน่นอน สถิติที่พบกันครับ ห้า นัดหลังสุด เป็นอาร์เซนอลชนะไปได้ สี่ ครั้ง และเสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง ลีดยูไนเต็ดครับไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้เลย นัดสุดท้ายที่พบกันครับคือเลกแรกครับเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นอาร์เซนอลบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดได้ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อหนึ่ง สามนัดหลังนี้กินเดิมพันนี่อาร์เซนอลกินเดิมพันได้ตลอดเมื่อเจอลีด โดยสถิติห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับชนะไป สาม ครั้งและแพ้ไป สอง ครั้ง โดย สาม ครั้งหลังสุดนี้พวกเขาชนะรวดทั้ง สาม นัด แล้วก็กินเงินเดิมพันครับกินเต็มไป สอง ครั้งกินครึ่งไป หนึ่ง ครั้ง พวกเขายิงเกิน สองจุดห้า ไปถึง สี่ นัดรวดจาก ห้า นัดหลังสุด ซึ่งน่าตามครับอาร์เซนอลกับลีดวันนี้ เพราะว่าทั้งคู่ต้องเปิดเกมบุกแล้วมีสถิติยิงเกิน สองจุดห้า ทั้งคู่ ส่วน ห้า นัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดชนะไป สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้ง และนัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ สถิติการกินเดิมพันของพวกเขากินเต็มไป สอง ครั้งกินครึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็เสียเงินเดิมพันไป สอง ครั้ง ถือว่าไม่เลวครับสำหรับยุงทองลีดยูไนเต็ด ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ลำดับที่ สี่ แข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด มีอยู่ หกสิบสาม คะแนน ตามหลังเชลซีอันดับที่ สาม อยู่ สาม แต้ม และตอนนี้ครับพวกเขากำลังลุ้นแย่งอันดับ top four อยู่กับสเปอร์เชลซี ส่วนทางฝั่งของยุงทองลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด สามสิบสี่ นัด ชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ สิบหก มี สามสิบสี่ คะแนน แข่งมากกว่าเอเวอร์ตันอันดับที่ สิบแปด อยู่ หนึ่ง นัด แต่มีคะแนนห่างอยู่ สอง แต้มครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ต้องเก็บชัยชนะให้ได้อย่างเดียว เพื่ออยู่รอดปลอดภัยจากศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกครับ ความพร้อมวันนี้ครับอาร์เซนอลครับทำผลงานได้ดีโดยชนะมา สาม นัดรวด วันนี้ความพร้อมจะไม่มีคิเรนเทียนี่และก็โทมัสปาเตสองตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเคย จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กองหน้าเป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียครับ ตรงกลางตัวรุกสามตัวเป็นบูกาโยซากามาติโนเดกาและก็กาเบียนมาเตเนลลี่ ส่วนทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนซิตี้มาศูนย์ประตูต่อสี่วันนี้จะไม่มีสจวตดัลลัส อดัมฟอร์ชอ ไทเลอร์โรเบิร์ต แพทริกแบมฟอร์ด และคริสเตียนซีโอซัมเมอร์วิล ส่วนระบบจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กองหน้าตัวเป้าใช้ เดนเนเจมส์ครับ กองกลางตัวรุกสามตัวใช้ราฟินยา โรดิโก โมเรโน และแจ็คแฮร์ริสัน ทัศนะวันนี้ครับพื้นฐานฟุตบอลของอาร์เซนอลและลีดส์ครับเปิดเกมรุกใส่โดยเล่นบอลตามช่องแบบสมัยใหม่ เพราะนั้นวันนี้ไม่มีตั้งรับแน่นอน และพวกเขาต้องการ สาม คะแนนเป็นอย่างมากเพื่อรักษาพื้นที่ของในแต่ละทีม เพราะฉะนั้นจอจอชี้ให้เล่นบอลสูงครับ แล้วก็วางไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับ คู่ที่สองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีราคาที่โต๊ะให้วันนี้เป็นแมนซิตี้ครับเจ้าบ้านต่อสองลูกราคาน้ำ หนึ่งจุดแปดหก สถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปถึงห้านัดรวดโดยนิวคาสเซิลไม่เคยชนะหรือเสมอได้เลยนัดที่ผ่านมาครับเลกแรกเมื่อเดือนธันวาแมนซิตี้บุกไปถล่มนิวคาสเซิลถึงบ้านสี่ประตูต่อศูนย์ โดยมีถึงสี่นัดนะครับหลังสุดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้ด้วยสกอร์ที่ห่างเกินสองลูกนะครับ และช่วงนี้ฟอร์มนอกบ้านของนิวคาสเซิลก็ไม่ดีซะด้วยเดี๋ยวสถิติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูครับ โดยสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะไปสี่ครั้งและพลาดท่าพลิกล็อกครับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปในเวลานี้แพ้ไป สองหนึ่ง และต่อเวลานะครับทำให้พวกเขาตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนห้านัดหลังสุดนี่พวกเขายิงเกิน สองจุดห้า ไปทั้งห้านัด ทางฝั่งของทีมเยือนผลงานก็ถือว่าไม่เลวครับชนะมาสี่นัดรวดและนัดที่ผ่านมาเพิ่งพ่ายกับลิเวอร์พูลเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยสี่นัดหลังสุดครับเวลาลงสนามพวกเขาเก็บเงินเดิมพันได้ทั้งห้านัดรวดครับโดยกินเต็มไปสี่ครั้งและกินครึ่งไปเพียงหนึ่งครั้ง อันดับตารางคะแนนตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตารางนี้เป็นตารางเก่านะครับอยู่อันดับหนึ่งแข่งสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบหกเสมอห้าแพ้สามมีแปดสิบสามคะแนนส่วนลิเวอร์พูลเมื่อวานลงแข่งครับนัดที่สามสิบห้าแล้วเสมอสเปอร์ครับทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลแซงขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งแทนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมีลูกได้เสียที่ดีกว่าหนึ่งลูก ถ้าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บสามแต้มได้ก็จะห่างลิเวอร์พูลเป็นสามแต้มลดความกดดันในการลุ้นแชมป์ได้เป็นอย่างมากส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่สิบลอยลำไว้แล้วมีอยู่สี่สิบสามคะแนน ความพร้อมวันนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังไม่มีจอห์นสโตนและก็คลายวอลเกอร์ที่มีการบาดเจ็บ นัดนี้จะมาระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคย โดยมีการ rotation บางตำแหน่งโดยจะใช้ริยาดมาเรส ราฮิมสเตอร์ลิงและแจ็คกรีลิชเป็นกองหน้าสามประสาน ส่วนกองกลางมีเอกอิคายกุนโดกัน เฟร์นันดิโญและก็เควินเดอบรอยน์ ส่วนความพร้อมของนิวคาสเซิลครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังมีหน้าเดิมๆครับถึง ห้า คนคีแรนคลาร์กจอมารูเอสคีแรนทัปเปียไอแซคเฮเดนไรอันเฟเซอร์ แล้วก็คอลัมวิสัน วันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม กองกลางที่คอยควบคุมเกมก็คือตัวเก่าอย่างจอนโจเชวีกองหน้า สาม ตัวเป็นมิเกลอามิรอนอเล็กเซงแม็กซิแมงและก็โชเอลิตัน ทัศนะวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการ สาม คะแนนเป็นอย่างมาก แต่วันนี้มาต่อที่ราคาแพงเหลือเกินทั้งนิวคาสเซิลครับฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยม ถึงแพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลครับ ครั้งเดียวไม่เกินหนึ่งลูก เพราะนั้นจอห์นจอร์จชี้เป้าให้เล่นต่ำและกระหน่ำใส่ไปที่นิวคาสเซิล คู่สุดท้ายเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมาดริดครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบการมาเยือนของเรอัลมาดริดคู่นี้แข่งขันกันเวลาตีสองโดยฝั่งเจ้าบ้านครับต่อที่ครึ่งลูกราคาน้ำ สองจุดศูนย์เจ็ด ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า สถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันเป็นเรอัลมาดริดครับชนะได้ สาม นัดรวด แล้วก็เสมอไป สอง นัดโดยยังไม่แพ้แอตเลติโกมาดริดเลย โดยนัดที่ผ่านมาในเลกแรก เดือนธันวาคมวันที่ สิบสามเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะแอตเลติโกมาดริดได้ สอง ประตูต่อศูนย์ สถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ถือว่าฟอร์มไม่ดีครับปืนฝืดๆชนะหนึ่งครั้งเสมอสองและก็แพ้ไปสองครั้ง โดยครั้งที่ผ่านมาครับนัดล่าสุดแพ้กับแอตเลติกบิลเบาศูนย์ประตูต่อสองสถิติการกินเดิมพันห้านัดหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เกม และชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งแตกต่างจากฝั่งทีมเยือนครับตอนนี้ห้านัดหลังสุดชนะรวดสี่นัด แล้วก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมเยือนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่สถิติการกินเดิมพันครับห้าครั้งหลังสุดกินรวดนะครับกินเต็มไปสี่ครั้งกินครึ่งไปครั้งเดียว ถือว่าน่าตามครับเรอัลมาดริด ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลมาดริดอันดับที่หนึ่งครับคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว โดยชนะ ยี่สิบห้า เสมอ หก แพ้ สาม มี แปดสิบเอ็ด คะแนนส่วนแอตเลติโกมาดริดครับยังต้องลุ้น พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในอันดับ สาม และ สี่ อย่างเซบีย่าเรอัลเบติสและก็เรอัลโซซิดัด ความพร้อมเจ้าบ้านวันนี้จะไม่มีตัวที่ติดโทษแบนครับคือมาริโอ เอโมโซและเรนิลโด ส่วนตัวเจ็บมีโตมาลาเมอร์และก็ชาฟิริก วันนี้จะมาระบบ สาม ห้า สอง กองหน้า สอง ตัวใช้อองตวนกริสมันนะครับยืนจับคู่กับอังเคลกอเรราส่วนกองกลางที่คอยบัญชาเกมก็คือโกเก้ครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนเรอัลมาดริดวันนี้จะไม่มีดาวิด อลาบา เอเดน อาซา ลูก้า โยวิช และแกเรตเบลที่มีการบาดเจ็บ วันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม คงจะใช้การ rotation นักเตะครับวันนี้ โดยกองหน้าจะใช้อิสโก้ คาริมเบนเซม่า และโรดิโก ส่วนกองกลาง สาม ตัวน่าจะมีเอดูอาโด คามาวิงกา เฟรดิโก บันเบเด และดานี่ เซบายอส ทัศนะวันนี้ครับเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง passion ครับคงจะเล่นให้สนุกสนาน และก็ไม่กดดันอะไรมาก และวันนี้มีการสับเปลี่ยน rotation นักเตะหลายตำแหน่ง โดยตัวเก๋าอย่างคาเซมิโร่ โทนี่โครสและลูก้าโมดริชรวมถึงคาวายาล และกองหน้าตัวเก่งอย่างวินิซิอุสที่ฟอร์มกำลังแรงจะได้พักไม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดวันนี้กำลังขับเคี่ยวแย่ง พื้นที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอยู่กับ สี่ ทีม เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใส่ให้เต็มที่อย่างน้อยต้องเก็บ สาม แต้ม หรือเสมอให้ได้ จอจอจึงชี้เป้าไปที่บอลต่ำครับวันนี้ แล้วก็ใส่ไปที่เรอัลมาดริดเสมอได้ จบไปแล้วครับสำหรับ สาม คู่มาสรุปผลกันสักหน่อยว่าให้วางทีมไหนบ้าง คู่แรกอาร์เซนอลลีดยูไนเต็ดครับให้เล่นฟุตบอลสูง แล้วก็วางไปที่ลีดยูไนเต็ดสามารถแพ้ไม่ขาดนะครับ ส่วนคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลครับให้เล่น ต่ำครับแล้วก็วางไปที่นิวคาสเซิลคู่ที่สามเป็นแอตเลติโกมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้เล่นต่ำครับแล้วก็วางไปที่เรอัลมาดริดสามารถเสมอได้ จบกันไปแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องจอจอด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ